ร้อนแรงกว่าแดดเมืองไทยเจ้าหนูบุคโยสาก้าฟองกำลังร้อนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับบุคโยสาก้านะครับหลังจากที่ติดทีมชาติอังกฤษนัดเจอยูเคนะครับเรามาดูสถิติข,ของบุคโยสาก้ากันนะครับผมลงเล่นทั้งหมด90นาทีนะครับสามบอลทั้งหมด56ครั้งจ่ายบอลแม่นยำถึง77%เป็น3ปครั้ง็นะครั้งนะนะดวน ภาคพื้นดินนะครับ10ครั้งชนะทั้งหมด8ครั้งนะครับคีพาร์ทสาครั้งสร้างโอกาสครั้งใหญ่2ครั้งครับเรียกฟาวได้4ครั้งและโอกาสยิง3ครั้งเข้ากรอบ1นะครับเป็นประตู1แล้วก็เป็นแอสซิสต์หนึ่งนะครับได้แมนออฟเดอะแมตช์ประจํานัดนี้ไปเลยนะครับสาหรับคุโยซาก้าต้องยอมรับจริงๆนะครับว่านักเตะคนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงจริงๆนะครับแรงนี่กว่าแดดเมืองไทยนะัดปัจจุบันอีกนะครับผม